คู่มือบุกถล่มราชันมรณะ วันนี้เรามีคู่มือสำหรับการบุกถล่มราชันมรณะมาให้คุณแล้ว ไปคว้ารางวัลเคด่านสุดเจ๋งให้เร็วที่สุด โอกาสรับรางวัลในการบุกถล่มมีจำกัด และแบ่งปันกันในทุกระดับความยาก จำไว้ว่าคุณต้องอยู่ในทีมถึงจะเข้าร่วมบุกถล่มได้ ไปที่ล็อบบี้รวมทีมเพื่อตามหาเพื่อนร่วมทีมกันเลย ราชันมรณะผู้ควบคุมเพลิงได้ดั่งใจ เผาผลาญทุกสิ่งได้ด้วยอาคมของตน และเรียกสมุนมาช่วยต่อสู้ได้ 2 ผู้ฟื้นพลัง 2 แท้ง 6 DPS ข้อกำหนดสำหรับความยากระดับสูง เลเวลอุปกรณ์มากกว่าหรือเท่ากับ 160 คำแนะนำสำหรับค่า Ultimate ประจำคลาส แท้งควรเลือก skill ที่ยั่วยุเป้าหมายเป็นวงกว้าง เร่งความเร็ว หรือย้ายตำแหน่ง DPS ที่สามารถลดการฟื้นพลังและขัดจังหวะ และผู้ฟื้นพลังที่มี buff ฟื้นคืนชีพ รวมถึงการขจัด เพลิงแห่งวิญญาณเผาไหม้ เรียกเพลิงแห่งวิญญาณเผาไหม้หลังจากตั้งท่าใช้ skill อยู่ครู่หนึ่ง เพลิงแห่งวิญญาณเผาไหม้จะแบ่งออกเป็นเพลิงย่อยเคลื่อนที่ขนาดเล็กลงหลายกองหลังผ่านไประยะเวลาหนึ่ง ผู้เล่นที่อยู่ใกล้กับเพลิงแห่งวิญญาณเผาไหม้จะได้รับ damage หนามโซ่ เลือกเป้าหมายปัจจุบันและทำให้ติดสถานะเชื่องช้า จู่โจมบนพื้นที่จากใต้เท้าเป้าหมายทุก 2 วินาทีเป็นเวลา 6 วินาที ทำ damage และลดเกราะเป้าหมายอย่างมากเมื่อโดนเป้าหมาย กลยุทธ์ผู้ฟื้นพลังสามารถขจัด debuff นี้ได้ด้วย skill ultimate เมื่อใช้ skill ได้ถูกจังหวะ วิญญาณเร่ร่อนโศกเศร้า ทำ damage ใส่ผู้เล่นทุกคน และทำ damage วงกว้างในรัศมี 5 เมตรรอบผู้เล่น หลังจากที่ตั้งท่าใช้ skill ครู่หนึ่ง ทำให้เป้าหมายได้รับ damage ต่อเนื่องเป็นเวลา 10 วินาที กลยุทธ์ ผู้เล่นควรกระจายตัวกันก่อนที่บอสจะใช้ skill วิญญาณเร่ร่อนโศกเศร้า ผู้ฟื้นพลังจำเป็นต้องฟื้นพลังให้เพื่อนร่วมทีมเมื่อ HP เหลือน้อย เพลิงมืด ทำ damage เป็นพื้นที่รูปพัด กว้าง 150 องศา ขนาดวงรัศมี 30 เมตร ในทิศทางปัจจุบันของเป้าหมายหลังจากตั้งท่าใช้ skill ครู่หนึ่ง กลยุทธ์ ตัวแท้งควรทำให้บอสหันหน้าออกจากเพื่อนร่วมทีมคนอื่นเพื่อไม่ให้โดน skill ของบอส เผาทำลาย เรียกพลังงานให้ระเบิดในพื้นที่ใกล้เคียงแบบสุ่ม ทุกคนในระยะจะแบ่งกันรับ damage นั้น จำเป็นต้องให้ผู้เล่นอย่างน้อย 5 คนแบ่งกันรับ damage หากมีผู้เล่นแบ่งกันรับ damage น้อยกว่า 5 คน skill นี้จะทำ damage วงกว้างใส่สมาชิกทีมทุกคน กำจัดกวาดล้าง หนามกำจัดกวาดล้าง 2 ชุดจะเกิดขึ้นเป็นระยะระยะระหว่างการต่อสู้ที่ทั้งสองด้านของผู้เล่นทุกคน และเริ่มโจมตีผู้เล่นทุกคนที่อยู่ตรงเส้นขอบสี่เหลี่ยมหลังผ่านไป 2 วินาที อัญเชิญลูกสมุน บอสจะเรียกสมุนกลายพันธุ์ออกมาช่วยต่อสู้ เมื่อสมุนตายไป บอสจะเรียกสมุนตัวอื่นออกมา หนวดฟาดฟัน หนวดฟาดฟันจะเกิดบนสนามต่อสู้เป็นระยะระยะเพื่อโจมตีศัตรู กลยุทธ์ ตัว DPS ควรโจมตีหน่วยฟาดฟันให้ถูกจังหวะ เพื่อกำจัดมันให้ได้ เงามืดแห่งโลกาวินาศเมื่อเหลือ HP 80% 60% และ 40% บอสจะสุ่มเลือกเป้าหมาย1คนแล้วใช้คาถาปีศาจเพื่อตรึงตัวละครที่เลือกไว้กับพื้นทำ damage และใช้ skill ช็อคพลังงานที่ตำแหน่งนั้น สามารถแบ่งกันรับ damage ได้ หลังจากทำ damage บอสจะเรียกเงามืดแห่งโลกาวินาศที่ตำแหน่งของคาถา เงามืดแห่งโลกาวินาศใช้ skill ที่คล้ายกันเมื่อบอสใช้ skill บางอย่าง กลยุทธ์ ผู้เล่นตัว DPS และแท้งจำเป็นต้องแบ่งกันรับ damage ผู้ฟื้นพลังจำเป็นต้องช่วยฟื้นพลังผู้เล่นที่ตกเป็นเป้าหมายให้ทัน เพื่อไม่ให้ตายจากการโดน damage ต่อเนื่อง คลื่นเพลิงมืด บอสจะใช้ skill คลื่นเพลิงมืดเมื่อ HP ลดลงเหลือ 30% หลังจากเตรียมใช้ skill อยู่ครู่หนึ่ง บอสจะดึงศัตรูทั้งหมดเข้าหาและทำลายทิ้ง กลยุทธ์ สังหารสมุนกลายพันธุ์ก่อนที่บอสใช้ skill คลื่นเพลิงมืด ผู้เล่นสามารถยืนในแอ่งโลหิตหนาเพื่อไม่ให้โดนดึงได้ ลั่นระฆังวายชน หลังจากใช้ skill คลื่นเพลิงมืด บอสจะหยุดเรียกสมุนกลายพันธุ์และหน่วยฟาดฟันออกมา แต่จะได้รับ skill นี้เพิ่มเติม การโจมตีพื้นฐานจะทำให้เป้าหมายติด debuff วิญญาณแตกสลาย การโจมตีเป้าหมายที่มี debuff นี้ 10 ขั้น จะทำให้ศัตรูทั้งหมดได้รับ damage เพิ่มเติม 1 ครั้ง กลยุทธ์ ตัวแท้งและ DPS สามารถใช้ skill Ultimate เพื่อขัดจังหวะ skill นี้ได้ ในระหว่างการต่อสู้ให้ระวัง skill ของบอส และแบ่งทีมให้เหมาะสม ระดมโจมตีเมื่อจำเป็น และสลับเปลี่ยนคนแท้งตามความจำเป็น การบุกถล่มราชันมรณะจะทดสอบว่าทีมของคุณตัดสินใจอย่างรวดเร็ว รวมถึงแบ่งรับ damage และระดมโจมตีได้ดีแค่ไหน ประเมินสถานการณ์ในแต่ละขั้น ปรับกลยุทธ์ และคุณจะเคลียร์การบุกถล่มนี้ได้สำเร็จ ขอให้โชคดีในการคว้ารางวัลสุดพิเศษ และขอให้คุณเคลียร์การบุกถล่มนี้ได้ในไม่ช้า